มีนักเรียนชอบถามครูเสมอนะคะ ว่าตำราเล่ม1กับเล่ม2ครูต่างยังไงนะคะเดี๋ยวครูจะทำคลิปให้ดูนะคะ ทีละหน้านะคะ ว่าตำราเล่ม1ครูสอนอะไรบ้างนะคะ ก็จะได้รู้ว่าครูสอนอะไรบ้างนะคะ ในตำราเล่ม1ของครูต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานนะคะ ตอนนี้ที่คนที่เป็นนักเรียนครูนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ใช้วิชาตำราเล่ม1ของครูในการเป็นหมอดูลายมือและสักลายมือให้กับบุคคลทั่วไปถูกไหมคะเรียกว่าจริงๆตำราเล่มเดียวนี้ก็คือปังแล้ว แต่ถ้าคุณอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญเก่งแบบครูดีกว่านะคะ คุณก็เรียนเล่ม2เล่ม3ไป แต่ถ้าคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นนะคะ คุณก็เรียนตำราเล่ม1นี้คือปังแล้วนะคะ เอาง่ายๆราคา 1,500 บาทนี้มีหมอดูหลายคนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ได้มากมายแล้วจริงๆนะคะ บอกเลยว่าถ้าใครสนใจนะคะ 1,500 บาทนะคะ ส่งฟรีนะคะ อันนี้มีระบบแบบเก็บเงินปลายทาง แต่กรุณารับนิดนึงนะคะ วันก่อนแอดมินครูเจอนะไม่ยอมรับนะคะ โทรไปเท่าไหร่ก็ไม่ยอมรับ แล้วก็ยังบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ที่ต้องมารับโทรศัพท์นะคะครูสงสารแอดมินนะคะ ตาม 3 วันแล้วนะคะคือการเก็บปลายทางนี่เราก็แบบว่าช่วยกันนะคะก็บอกเลยว่านะก็สงสารแอดมินครูนิดนึงนะคะราคา 1,500 บาท ถ้าใครสนใจนะคะ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ของครูนะคะ เข้าไปใน LINE แอดของครูนะคะ เดี๋ยวแอดมินตอบให้นะคะ